สวัสดีครับวันนี้เรามารีวิสวสัตว์ทั้งหลายแลกันวอะได้างครับบัฟเฟิลควายบลูบัฟเฟลควายสีน้ำเงินบัฟเฟ l o Bad bạc, bạc bạc, bạc bạc, rồi, bạc, okay. ไทสีเลตาไทโนะ啥ไทสีเล,ล,ลต้าไบลูไทสีเลทอานอสีดัยายนโนไทสีเลท้ด็อกนักเยลโล่ดอกนักสีเหลือง ฮอสมาออลินฮอสมาสีส้มฮอสว้าววู้วว้าว オレのサラダ、クイーンオレのサランイ